เฮ้ยชายชายไอ้ชายชายโอ้ยไอ้ชาย
เฮ้ยอยู่นี่
อ้าว
เฮ้ยเข้าบ้านกันดีวะไป
เฮ้ยไม่ต้องหรอกว่าแต่เองนะรีบแต่งตัวไปข้าเถอะว่า
ไปไหนอะ
โธ่เอ้ยก็ไปบ้านของลุงย้อยนะสินี่ที่บ้านของลุงย้อยนะมีคนหลวงเข้ามาตั้งเยอะเลยนะเว้ย รู้สึกว่าเขาจะมาพูดเรื่อง ปฏิรูปที่ดินอะไรนี่แหละ
ปฏิรูป มันเหมือนปฏิวัติหรือเปล่าวะ
เฮ้ยฉันว่าคงไม่เหมือนกันหรอกมั้ง ข้าเองนะก็ไม่รู้เรื่อง ได้ยินแต่ว่าเขามาเกณฑ์ชาวบ้านแถวนี้ไปฟังกันให้หมดว่ะ
เฮ้ย หวังว่าเขาคงจะไม่มาไล่เราออกจากที่ทำกินนะ หรือว่าจะเป็นเหมือนพวกลูกน้องเท่าแก่เฮงมาขู่ว่าจะยึดว่า
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองนะครับว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่เรียกว่าสปก.เป็นหน่วยงานราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าขณะนี้ท่านทำมาหากินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ไม่สามารถมีโฉนดที่ดินได้ ทำให้ไม่อาจลงทุนในที่ดินได้เต็มที่ หน่วยงานของผมจะเข้ามาดำเนินการปฏิรูปที่ดินในหมู่บ้านของท่านนะครับ การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนี้ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับให้มีที่ดินทำกินของตนเองผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินของตนเองหรือมีน้อยรวมถึงพวกท่านด้วย ซึ่งทำกินอยู่ในเขตป่าไม้ จะได้มีที่ดินทำกินของตนเองเป็นการถาวรและถูกต้องตามกฎหมายครับ
หมายความว่าหลวงจะมายึดเอาที่ดินที่พวกเราอุตส่าห์บุกเบิกแล้วก็ทำกินอยู่ในขณะนี้คืนไปเลยเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ หน่วยงานของเรานะครับไม่มีนโยบายที่จะยึดที่ดินคืนจากเกษตรกร แต่เราจะเข้าไปจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรมีสิทธิในที่ดินนั้นโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้และก็มีการพัฒนาให้ด้วยครับ
หมายความว่าพวกเราทำกินอยู่เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นใช่ไหมครับ
วิธีการจัดที่ดินของสปก.เรานี่นะครับเราจะจัดให้ตามที่ครอบครองอยู่จริงครับ สมมติว่าท่านมีอยู่20ไร่ เราก็จะจัดให้20ไร่ ถ้ามี30ไร่ก็จะจัดให้30 40ไร่ก็จะให้40ไร่ครับแต่ทั้งนั้น จะต้องไม่เกิน100ไร่ครับ
และไอ้พวกที่มันมีเกินกว่า100 ไร่เขาจะทำยังไงครับ
ไอ้พันมันหมายถึงเถ้าแก่เฮงนะครับมันเที่ยวได้กว้านซื้อที่ดินชาวบ้านไปแยะเลย
อ๋อผมขอเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องนี้การซื้อที่ดินในเขตป่าเนี่ยซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆนี่มันไม่มีผลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีที่ดินครอบครองอยู่มากไม่ว่าได้มาอย่างไรเนี่ย จะต้องกระจายส่วนที่เกิน100 ไร่เนี่ยไปให้คนอื่นเขาบ้างครับ
ที่บอกว่าจะให้เอกสารสิทธิ์และที่ทำกินเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงล่ะครับ
เอกสารสิทธิ์ที่ว่านี้นะครับเราเรียกว่าเอกสารสปก.401 ครับ ชื่อเต็มมันก็คือว่าหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน พอพวกเราได้เอกสารตัวนี้ไปแล้ว ก็ถือว่าได้ที่ดินนั้นไปโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถทำกินไปจนชั่วลูกชั่วหลาน นะครับ แต่เอกสารตัวนี้จะมีข้อห้าม ไม่ให้โอนขายที่ดินเนี่ยไปให้คนอื่นเว้นแต่จะโอนให้ลูกหลาน หรือ ตกทอดทางมรดกเท่านั้นครับ
ถ้าเกิดว่าวันหน้าวันหลังเราเบื่ออาชีพนี้แล้วเราอยากจะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นแล้วที่ที่เรามีตรงนี้เราจะทำยังไงครับ
ตรงนี้เรามีวิธีครับ ท่านจะต้องโอนขายที่ดินนั้นคืนมาให้สปก.สปก.จะได้จัดให้คนอื่นต่อไป แต่ถ้า พวกเราไปซื้อขายกันเอง ก็จะเสียสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายที่ซื้อก็จะไม่ได้ที่ดินส่วนฝ่ายที่ขายเนี่ยก็จะต้องให้หมดเสียสิทธิ์ในที่ดินนั้นไปครับ
โถเอ้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะสิครับ เราเป็นเจ้าของที่ดินแต่ขายไม่ได้มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ที่นี้เราก็ทำกินกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับผมว่ามันมีนะครับมันมีประโยชน์ตรงที่เราจะมีที่ที่ถูกกฎหมายไว้ทำกิน ต่อไปนี้ก็จะไม่มีใครมาขับมาไล่พวกเราอีก แล้วที่ที่สำคัญที่สุดคือ เราจะมีที่ดินที่ถูกกฎหมายไว้ให้ลูกหลานได้ทำกินไปตลอดชีวิตเลยอย่างนี้ไม่ดีเหรอครับ ดีไหมครับ
ถูกต้องครับท่านจะได้ที่ดินทำกินไปจนชั่วลูกชั่วหลานครับและยังใช้เป็นหลักทรัพย์ไปกู้เงินธนาคารมาทำการเกษตรได้ด้วยครับ นอกจากนี้สปก.และหน่วยราชการต่างๆก็จะเข้ามาช่วยพัฒนาให้พวกเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ เป็นอย่างนั้นครับ
โอ้ โหดีครับดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ที่ลิงแถวเนี่ยว่าควางซื้อไว้เยอะเลี้ยว แล้วให้ราคาเป็นที่น่าพอใจ อาชัยหรือจะลื่นลึงไปทำไมขายให้ว่าสิแล้วลือไปบุกเบิกจับจองที่อื่นต่อไปลือไล่เงินเปล่าๆแถมที่ก็ไม่ใช่ของลือด้วย
วันนี้ยังไม่ใช่นะเท่าแก่ แต่วันหน้ามันต้องใช่ นี่เท่าแก่คงไม่รู้หรอกนะว่า ไอ้ที่ดินทั้งหลายแหละที่เท่าแก่กว้านซื้อไว้โดยผิดกฎหมายเนี่ย สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเนี่ยเขาจะยึดคืนหมดแล้ว เขาจะเอาไปจัดให้ชาวบ้านทำกินต่อไป
เฮ้ยใครจะกล้ามายุ่ง ว่าซื้อด้วยเงินสก
ก็ตามใจเท่าแก่ไม่เชื่อฉันก็ตามใจ เท่าแก่ไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะไปถามเจ้าหน้าที่เขาดู ไม่เชื่อก็
เฮ้ยกลับ
นี่สีดา การปฏิรูปที่ดินเนี่ยเขาดีนะ เขาให้สิทธิ์ทำกินมันเป็นประโยชน์กับพวกชาวไร่ชาวนาอย่างเรา ต่อไปเนี้ยไอ้เฮงไอ้พวกนายทุน จะได้ไม่บังคับให้พวกเราขายที่กับมันไง ดีไหม
แต่พี่จ๊ะ พี่ก็รู้นี่ ว่าบ้านเราฝนมันตกต้องตามฤดูกาลที่ไหนกัน เพราะถ้าชาวบ้านเขาทำไร่ทำนาไม่ได้ผลน่ะนะ ยิ่งทำก็ยิ่งแย่ ฉันว่าในที่สุดเขาก็ต้องขายที่เขาอยู่ดีนั่นแหละ
โอ้ยไม่เป็นปัญหาเลยต่อไปนี้ไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว พวกปฏิรูปที่ดินเขาบอกว่าเขาจะพัฒนาที่ดินให้เขาจะหาแหล่งน้ำให้เขาจะทำถนนเข้ามาให้แล้วโดยเฉพาะนะถ้าพืชผักที่พวกเราทำกันเนี่ยไม่มีที่ขายขายไม่ได้เขาก็จะหาตลาดขายให้ดีไหมล่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
ฮะ
<laughs> ดีจังเลยจ้ะพี่ แล้วว่าแต่ว่าเราต้องทำยังไงบ้างล่ะ
โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆ คอยทำตามที่เขาแนะนำแล้วก็คอยให้ความร่วมมือเท่านั้นเอง จำไว้นะ
ครับ พวกคุณก็เพียงแต่ เตรียมหลักฐานนะครับเช่นบัตรประชาชนนะครับ
บัตรประชาชน
สำเนาทะเบียนบ้าน นะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าจะต้องให้ความร่วมมือนะครับกับเจ้าหน้าที่ตอนที่เขาเข้าไปรังวัดนะครับหรือบันทึกปากคำนะครับและหลังจากนั้นทางพวกคุณก็จะได้รับเอกสารสิทธิ์นะครับที่เรียกว่าสปก.401 นะครับ เอกสารสปก.401 เนี่ยนะครับ มีประโยชน์ใช้ยืนยันสิทธิในที่ดิน ได้เต็มที่ นะครับสามารถใช้อ้างอิงกับบุคคลทั่วไป ไม่มีใครมาขับไล่จับกุมคุณได้หรอกครับและเอาไปเป็นประกันเงินกู้หรือประกันตัวผู้ต้องหาก็ยังได้ด้วยนะครับและต่อไปทุกคนจะได้รับโฉนดที่ดินเหมือนกันหมดครับ
ขอเรียนถามนิดนึงคือในหมู่บ้านผมนะครับพวกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนนำสปก.เข้ามาให้พวกลูกบ้านนะครับ
ครับ
เขาขอหัวคิวสมมติมี100
ครับ
ไร่ขอ10 ไร่ทุกคน
ครับ
ทุกบ้าน
ครับ
ถ้าไม่ให้เขาจะเอาสปก.กลับเขาไม่ให้ละเขาไม่เอามาแล้วอย่างนี้ทำไงครับ
ครับ อันนี้ทางพวกคุณอย่าไปให้เขานะครับเพราะว่าถ้าทางสปก.เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะทางพวกคุณก็จะได้รับการจัดที่ดินเนี่ยนะฮะเท่าที่พวกคุณทำกินอยู่จริงๆ
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านเหรอครับ
ไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านครับ ครับ
ครับขอบคุณอย่างนั้น
ครับ
ผมลานะครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับที่ท่านพูดเมื่อกี้ลืมหมดแล้วครับเตรียมอะไรบ้างนะครับ
ทั้งผมมีเอกสารจะให้นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มีเอกสารให้แล้วก็คนเปิดในหน้า16นะครับ
หน้า 16
ครับครับ
ดูสิครับ ดู เอาไปแจกกันแจกกันครับหน้า16นี้มีบอกไว้นะครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
มีบอกไว้ครับ ใช่ครับครับ
งั้นขอบพระคุณมากครับผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับโชคดีครับ
อะไรกลาง อุซื้อที่มาจากชาวบ้านต้องมากมาย อยู่ๆมาแบ่งอัวแค่100 ไร่ มันจะถูกเหรอ
ถูกต้องแน่ครับ เพราะขณะที่คุณซื้อ คุณก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ที่ดินที่คุณจ่ายเงินซื้อไปนั้น เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวน ไม่ใช่ที่ที่จะมาซื้อขายกันได้ เพียงแต่ชาวบ้านบุกรุกเข้าไปทำกินเท่านั้น
จากพังไร่เหลือ100 กว่าไร่เนี่ย ไม่ยุติธรรม ทำไม่ถูกอย่างนี้ทำไม่ถูก
ถูกสิครับ ถูกต้องสำหรับเกษตรกรที่แท้จริง พื้นที่เพื่อการเกษตร เหมาะสมสำหรับทำการเกษตร ไม่ใช่มีไว้เพื่อสะสมนะครับ อ้อผมมีข่าวดีจะบอกคุณเรื่องหนึ่ง หากคุณไม่ทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเอง ทางการมีสิทธิ์ที่จะเรียกที่ดินคืนทั้งหมด เพื่อนำมาจัดให้เกษตรกรที่แท้จริงทำกินต่อไป
เฮ้ย
กลับ เท่าแก่กลับก่อนเถอะ
หมกธุระแล้วอยู่ทำไม
พวกผมมาทำงานอยู่กับเท่าแก่ก็ช่วยทำไร่อยู่แล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ที่ทำมาหากินเลยแต่ตอนนี้นะผมมีโอกาสได้ที่ทำมาหากินแล้วขอทำงานสุจริตบ้างดีกว่านะเท่าแก่
สวย สวยจริงๆหมกไปตั้งหลายตังค์แล้วไม่ได้อะไรเลย
สวัสดีครับ
ไม่ได้ทำอย่างนี้ทำไม่ถูก
ผมทำงานอยู่กับเท่าแก่แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว
ครับ ชื่ออะไรครับ
ผมพอจะมีสิทธิ์นะทำอยู่30 ไร่ฮะผมถางสองคน
เกษตรกรทุกคนมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะได้ครอบครองพื้นที่ดินที่ทำกินอย่างปกติสุข ภายใต้กฎหมายการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เกษตรกรไม่ทิ้งถิ่น ปฏิรูปที่ดินไม่ทิ้งท่าน สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้ที่ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.หรือที่ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดทุกจังหวัด